สวัสดีครับทุกท่านครับผมที่ผมยืนอยู่ณตรงนี้ครับนั่นก็คือโต๊ะของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา ห้องทำงานของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา เก้าอี้ตัวเดิมโต๊ะตัวเดิมและแผ่นผ้ายันแผ่นนี้ที่อาจารย์เอาไว้ขึงแล้วเขียนอักขระตามวันเดือนปีเกิดของคนที่บูชาครับและวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายคนรอคอยที่จะเจอกับท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาตัวเป็นๆครับอาจารย์ไพโรจน์จะลงเจิมหน้าผากครับเขาเรียกว่ายันณตาทิพย์เป็นการเปิดยันตาดวงที่สามครับเปิดโชคเปิดลาภเห็นเงินเห็นทองเห็นทางสว่างในการดำเนินชีวิตครับและภาพบรรยากาศในวันนี้ครับจะมีผู้คนมากมายมหาศาลขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมกันได้เลยครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณพี่บ้าง
หลายอย่าง ที่เห็นจะชัดจะเรื่องการค้าขาย
ครับ
การค้าขายการทำมาหากิน ค้าขายรู้สึกว่า มันมันดีขึ้นอ่ะ
ก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับทุกท่านที่จองมาแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากนี้ไปแน่นเอียดบอกไว้เลยนะครับแล้วก็คนจองกันเยอะมากนะก็ถือว่าทุกคนได้รับข่าวสารกันรวดเร็วคนที่มาตรงนี้ผมเชื่อว่าน่าจะรู้จักท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาไม่มากก็น้อย ท่านไหนที่บูชาผ้ายันของท่านอาจารย์ไพโรจน์ไปแล้วบ้างครับขอมือหน่อยครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะรู้จักกันอยู่แล้วเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ครับเราก็อยู่กับอีกหนึ่งบุคคลครับที่ศรัทธาในเรื่องของการเขียนอักขระเลขยันต์ของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาครับในการลงณตาทิพย์ครับสวัสดีครับพี่เด่นครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะลูกนี่พี่เด่นครับวันนี้มาลงหน้าตาทิพย์ คิดยังไงถึงมาลงครับผมต้องถามก่อนครั้งแรกที่เห็น เฟซบุ๊กแอด ตั้งเตือนมาหรือว่าทางด้านของข้อความมาครับพี่
ก็มันมีทางโฆษณาที่มันเด้งขึ้นมาเป็นทางทางเป็นทางเจี๊ยบเขาเป็นคนเห็นแล้วก็แนะนำผมให้มาลงหน้าตาทิพย์แล้วก็ได้อ่านรายละเอียดใน
ครับครับ ครับ
ในโฆษณานั้นที่ว่ามีดารามีคนมีชื่อเสียงมาลงหลายคนนะครับ
ครับ
ก็เลยศรัทธาสนใจที่จะมาลงครับ
แล้วตอนที่วันนี้เราเจอท่านอาจารย์ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็รู้สึกว่าอาจารย์ก็มีมีความรู้มี มีบารมีสูงพอสมควรนะครับ
ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศกับจำนวนคนมากมายมหาศาลครับที่อยากจะลงณตาทิพย์เปิดดวงตาที่สามครับเปิดให้เห็นโชคเห็นลาภเห็นช่องในการทำมาหากินให้สำเร็จโดยอย่างง่ายดายครับแล้วก็ในครั้งต่อไปครับในเรื่องของการลงยันณตาทิพย์ครับจะเกิดขึ้นทุกวันอาทิตย์ครับแล้วก็ที่สำคัญครับถ้าหากว่าใครที่อยากจะลงยันณตาทิพย์กับท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาโดยตรงก็สามารถสั่งจองได้ครับแล้วก็ร่วมบุญกับท่านอาจารย์โดยตรงได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า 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 หนึ่ง ครับติดต่อคุณม่อนได้โดยตรงครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชามากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ